จากยอดดอย
ทิ ธรรมทิตาธรรมนิยาตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวา
แดนไกล ใครจะเห็น ยากลำเค็ญ
อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติ
เพียงใด
ปัฏฐเตติวิวรติวิคัจติตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควา
ใจ ยังมัน
อัตตมนาติภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ สัพเพสัง เอสมัคโควิสุทธิยาอัตถาโตมนุสเสสุ เยชนะสาวกามิโนตถาโตอัตถราชา ปีระเมวานุภาวติเยตโกสัมมัทขาเตธัมเมธัมมานุวัตติโน เตชนะปารเมสันติมัจจุทายังสุทุ
จะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใด ใจ ยังมั่น จะ ปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน ด้วยหน้าที่ชีวิตรับผิดชอบ คือคำตอบที่รบอยู่
บูชาพระรัตนตรัยในวันนี้นะครับ ทางครอบครัวนะครับลูกหลานญาติมิตรนะครับในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ความภูมิใจ
ที่
ลึกล้ำดำมาจิน รัก แผ่นดิน รักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอด หฤทัยใจจะขาด แต่ ไม่อาจตัดใจทิ้งไป ได้ ด้วย หน้าที่ ศรัทธาท้าใจ ไกล ความหมาย เกินค่ากว่าชี มี
ยานัง
ส่งใจ
อิมินา
ข้ามขอบฟ้า
สกาเร นะ
ห่วงหาเสมอ
ทัง
หวังเพียงเธอ นึกถึงผู้อยู่ที่นี่ ขอให้รอวันรุ่ง ของพรุ่งนี
ภะคะวัน้ตังอภิวาเท
ฟ้าคงม
มิ
ี
ภะวะตา
พ รชัยให้
ธัมโม
กับเรา
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
จากยอดดอย
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
แดนไกล
โม ตัสสะภะคะวะโต
ใครจะเห็น
อะระหะโต
ยากลำเค็ญ
สัมมา
เพียงใดใจ ยังมั่น จะปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์
สรณังคัจฉามิ
สิ้น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ชี วัน
สังฆัง
ก็ยังห่วง
สรณังคัจฉามิ
ห่วง แผ่นดิน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ด้วยหน้าที
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
่ ชี
มิ
วิต
ทุติยัมปิพุทธังสร
รับ ผิดชอ บ คือคำตอบที่รบอยู่มิรู้สิ้น ความภูมิใจ ลึกล้ำดำมาจิน รัก แผ่นดิน รักเกียรติศักดิ์นักรบไทย คิดถึงยอด หฤทัยใจ จะขาด แต่ ไม่อาจตัดใจทิ้งไป ได้ ด้วย หน้าที่ ศรัทธาคาใจกาย คง ความหมาย เกินค่ากว่าชีวิต ส่งใจข้ามขอบฟ้า ห่วงหาเสมอ
ครับและกับผมขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า
หวังเพียงเธอ
รูปที่หนึ่งนะครับขอกราบนิม้นต์
นึกถึงผู อยู
อาจารย์พระม่หาอมคัมภีรปัญ่โย
ที่นี
เปรียญธรรมเก้าประโยคเจ้าวาดวัดโรงเรียนหลักสงฆ์สกลนคร
คอยรอ
อยู่เป็นประจำนะครับ
วันรุ่งของพรุ่ง
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้พนมมือขึ้นพร้อมกันครับ
ฟ้าคงมี พรชัยให้กับเรา จากยอดดอย แดนไกลไกลจะเห็น ยากลำเค็ญ เพียงใดใจ ยังมั่น จะ ปกป้อง พ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้น ชีวัน ก็ยังห่วงห่วง
หมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้น สักคนเดียว กราบนมัสการพระครูอัมพวันธรรมสถิต เจ้าคณะตำบลเหล่าพ้นค้อ และคณะสงฆ์ทุกรูปที่เคารพอย่างสูง เรียนท่าน อุปนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร พันโทวงศ์ประสิทธิ์พรหมโสภาประธานในพิธี ที่เคารพ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพ้นค้อท่านสวินธนคำดี ญาติพี่น้อง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมร้อยเอกประทีปภูติฐาน นายทะเบียนสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร วันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรร่วมในพิธีเชิดชูเกียรติทหารกล้า ผู้วายชนคือของพลทหารถิ่นธนะคำดี ทหารบรรผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ ก่อนอื่นทางสมาคมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแม่ถนอมธนะคำดี และก็ลูกบุตรหลานทุกท่านนะครับที่ได้สูญเสียบุคคล อันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ทางสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหารก็ขอเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆครอบครัวของคุณแม่ถนอมสินพร้อมบุตรหลานทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้อยู่ กับครอบครัวกันอย่างอบอุ่น ท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ร่างที่ไร้วิญญาณที่นอนสงบนิ่ง อยู่บนเมรุเบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย คือร่างของพลทหารถิ่นธนะคำดี ทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เคยสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติบ้านเมือง โดยออกปฏิบัติหน้าที่ทำการรบการป้องกันปราบปรามการก่อความไม่สงบ ตามแผนป้องกันประเทศ ด้วยความเข้มแข็งอดทนกล้าหาญเสียสละ เพื่อปกป้องและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์บัตรชั้นที่สี่ เลขที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า ทับ ห้าศูนย์ ออกให้ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งยังลงดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ด้วยคุณงามความดีที่ผู้วายชนได้กระทำไว้ และเป็นสมาชิกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร เมื่อครั้นเมื่อเสียชีวิตทางสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร จึงได้จัดพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ให้เพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลและผู้วายชน วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากทาง คณะกรรมการสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบสามจังหวัด คือจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหาร โดยการนำของพันเอกวรรณชัยแววศรีนายกสมาคมทหารผ่านศึกแต่วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับพร้อมทั้งคณะกรรมการสมาคมทหารผ่านศึกตลอดจนทั้งพี่น้อง สมาชิกสมาคมทหารผ่านศึกของทั้งอำเภอนาแกและอำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้มาร่วมพร้อมใจกัน นะ จัดเชิดชูเกียรติให้ในครั้งนี้นะครับ
หฤทัยใจ
โดยมีลำดับพิธีดังต่อไปนี้หลังจากนำขบวนแถวเข้าไป ใน หน้า
ใจทิ้งไปได้ ด้วย หน้าที่
วันนี้ก็ทาง
ศรัทธาใจ
สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครสาขาอำเภอโคกศรีสุพรรณ
ไก ล คง
โดย
ความหมาย
ร่วมกับทาง
เกินค่า
สาขา อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับได้มาจัด
กว่า ชีว
เชิดชูเกียรติให้กับพลทหารถิ่น
ส่งใจข้ามขอบฟ้า ห่วงหา เสมอ หวังเพียงเธอ นึกถึงผู้อยู่ที่นี่ ขอให้รอ วันรุ่ง ของพรุ่งนี้ ฟ้าคงมี
คิดถึงต่อต้นเต็งรังที่บังดิน
พรชัยให้กับเรา
คิดถึงในชีวิตและหน้าที่ คิดถึงสิ่งที่มีเป็นความหวัง คิดถึงพ่อแม่เมียและลูกผูกพลัง คิดถึงครั้งเป็นนักรบไทยไม่ขอลืม กระผมร้อยตรีโทนทองโลดทอง อุปนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ขอกล่าวสดุดีและไว้อาลัยให้กับผู้วายชน ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นทหารผ่านศึก จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงขอน้อมนำพระบรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระราชทานแก่ทหารผ่านศึก เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสามดังนี้ ทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัวแม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม ขอให้ภูมิใจ และตั้งใจรักษาเกียรติอันแท้จริงที่มีอยู่นั้นไว้ทุกเมื่อ ขอน้อมสักการะแด่ดวงวิญญาณ ของพลทหาร ถิ่นธนะคำดี ทหารบัตรผ่านศึกบัตรชั้นที่สี่ ขอเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ณที่นี้ มารับความรักความอาลัย ความเคารพและเทิดทูนของเราทั้งหลาย ทหารผ่านศึกทุกสมรภูมิเป็นนักรบ ขอให้ดวงวิญญาณของท่าน จงแจ่มใสปราโมทย์ จงส่างพ้นจากโศกาอาดูร ชีวิตของท่านนั้นวิเศษนัก ด้วยคุณค่าแห่งความกล้าหาญและเสียสละ ให้คนผู้ผู้อยู่หลังตระหนักว่า ความตายมิใช่อุปสรรค ในการทำงานเพื่อชาติ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย และเราพร้อมที่จะตายเยี่ยงวีรชนทหารผ่านศึกเราผู้กล้ารบ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ร่างที่ไร้วิญญาณ นอนสงบนิ่งอยู่บนเมรุเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายในขณะนี้ ได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อยังมีชีวิตอยู่เคยสร้างคุณงามความดี ให้กับชาติบ้านเมือง ด้วยการออกปฏิบัติหน้าที่ทำการรบ และดำรงตนในสังคมอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี สมกับเป็นชายชาติทหารของชาติ เกิดเป็นคนหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคราลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ไม่วิงว่ายกล่าวร้ายดวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกลายพี เป็นทหารของชาติศาสตร์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไม่ถอยหนี เกียรติขจรสักกจายในปัตตภี คนรุ่นหลังนี้ยังเทิดทูนตระกูลกู ขอเชิญเทพเจ้าอันเรืองเดช ที่สิงสถิตในอมรพิมาน ทิพยาแดนสวง โปรดประกาศแด่ดวงวิญญาณ ของพลทหารถิ่นธนคำดี ในโอกาสนี้ ภรรยาบุตรธิดา ญาติมิตร ได้ประกอบพิธีอุทิศ ส่วนกุศลผลบุญเป็นแสงประทีปส่องทาง นำพาดวงวิญญาณของท่านไปสถิตเสถียรณแดนสวรรค์ ในสัมปรายภพอันสงบสุข ตราบชั่วนิรันดร์เทิน
เป็นครั้งสุดท้ายด้วยเสียงแตรนอนขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กองเชิดชูเกียรติของหน้า วันหัส เมื่อเรา
หลับให้สบาย พลทหารถิ่นธน ท่านพนมมือครับ ขอกราบขอบพระคุณ เชิญท่านประธานยังทำภารกิจต่ออยู่นะครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ วางดอกไม้จันทร์เพื่อเคารพศพ ผู้วายชนเสร็จแล้วก็ถอยออกมายืนอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ ช่วงนี้จะมี การเป่าแตรเคารพอีกหนึ่งจบนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ผู้ควบคุมแถวจะได้นำสมาชิกสมาคมและผู้มาร่วมงานเนื่องจาก ทางสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆจากทางเจ้าภาพเลยนะครับก็ขอเรียนให้ทราบโดยทั่วกันเรามา
เกิดอุบัติเหตุนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์ว่าช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับพื้นบันไดนะครับอาจจะลื่นขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินนะครับในพื้นที่ ครับขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับตามลำดับนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นการส่งสการนะครับให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อถิ่นธนะคำดีนะครับผู้วายชนในวันนี้ หลังจากเสร็จสิ้นนะครับพิธีวางดอกไม้จันทร์นะครับก็จะเป็นการฌาปนกิจศพนะครับของคุณพ่อถิ่นธนะคำดีนะครับและเมื่อเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในการไปร่วมรับประทานอาหารนะครับอยู่ที่บ้านของทางเจ้าภาพนะครับและในคืนนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา